จริงๆแผ่นรองเท้าที่ดีนะขอให้ดูหนึ่งคือเรื่องของความยืดหยุ่น จะต้องมีความยืดหยุ่นที่พอเหมาะพอดีมากๆมีความเหนียวที่พอดีไม่ใช่โฟมแบบโฟมที่เหยียบไปแล้วแบนเนาะอันนี้ไม่ช่วย2คือความหนาอย่างน้อยๆเนี่ยจะต้องเป็น8มิลถึง10มิลอันนี้จะเป็นส่วนที่ perfect ที่สุดสูงไปก็ไม่ดีนะมันจะทำให้ข้อเท้าเราพลิกหรือล้มได้3ลักษณะของการออกแบบมาหรือการกระจายแรงโดยเฉพาะส่วนส้นเนี่ยจะต้องกระจายแรงตามสรีระ4คือลักษณะของการโอบอุ้มถ้าเกิดว่าเราสามารถออกแบบแล้วทำให้เกิดการโอบอุ้มที่บริเวณของส้นเท้าได้สมบูรณ์มากขึ้นเนี่ยจะดี ถัดไปคืออันที่5เรื่องของอุ้งเท้าการใส่อุ้งเท้าในระดับสูงไม่ถูกต้องนะ แผ่นรองที่ดีเนี่ยควรแตะเรื่องของอุ้งเท้าเบาๆบางๆมนุษย์ของเราเนี่ยอุ้งเท้ามีเป็นตามธรรมชาติแต่เราไม่ควรลักษณะของการใช้อุ้งเท้าที่ดันขึ้นมาเพราะว่าถ้าหากว่าเรามีอุ้งเท้าที่ขนาดสูงตั้งแต่ต้นเนี่ย คนที่เป็นอุ้งเท้าปกติจะรู้สึกไม่สบาย แต่อุ้งเท้าขนาดที่สูงขึ้นเนี่ยเหมาะเฉพาะกับคนที่เป็นอุ้งเท้าแบน เพราะว่าเขาต้องการที่จะได้ support ที่กระจายแรงที่มากขึ้นส่วนสุดท้ายที่อยากจะบอกว่า คุณสมบัติทั้งหมดเองเนี่ยพื้นฐานเราควรต้องมีงานวิจัยหวังว่าเป็นประโยชน์ที่อยากให้คนไข้เนี่ยได้รู้จักว่าแผ่นรองรองเท้าปัจจุบันเนี่ยมีความสำคัญมากทางการแพทย์แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ครับ